คู่เสริมดวง สิบสอง ราศีปีนักษัตรสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเม ปีแพะ ตามนักษัตรจีนโบราณกล่าวไว้ว่าคู่ใดปีที่ไม่ชงคู่นั้นจะมีความร่ำรวยมั่งมีสีสุขตราบเท่าอายุไข และจะอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานมีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนผลตลอดกาลดังนั้นท่านอาจารย์ที่ได้เขียนบทความนี้ นี้ขออ้างนำเอาบัญญัติโบราณของโหราศาสตร์จีนมากล่าวให้รับรู้กันเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเม ตามนักกษัตริย์จีนได้กล่าวไว้ว่าปีมะแมเป็นคนมุ่งมั่นและรักความก้าวหน้าแต่บางครั้งก็เฉื่อยชา ควรยึดหลักความขยันถึงจะดี ปีนักษัตรที่เสริมดวงโดยจะแต่งงานจะหุ้นส่วนหรือจะคบหาล้วนดีทั้งสิ้นได้แก่ หนึ่ง ปีเถาะ ปีกระต่าย เสริมดวงเรื่องความคิด สอง ปีมะเมีย ปีม้า เสริมดวงเรื่องความรวย สาม ปีกุล ปีหมู เสริมดวงเรื่องการเงิน และปีนักกษัตริย์ที่ห้ามหรือชงกันคือปีฉลู ปีวัว เมื่ออยู่ด้วยกันหรือทำงานด้วยกันมักจะเป็นศัตรูกัน เนื่องจากว่าเป็นคนอารมณ์แรงทั้งคู่ ควรแก้เคล็ดโดยนำรูปปั้นม้าบินมาประดับทางทิศตะวันออกแล้วเรื่องร้ายจะกลับกลายเป็นดี และควรทำบุญด้วยช้างคู่ถวายพระพรหมเอราวัณ จะทำให้ชีวิตคู่ราบรื่น คนเกิดปีมะเมตามวันเกิดในสัปดาห์ เกิดวันอาทิตย์ ตกเรื่องใช้เงินเก่งและไม่ประหยัดหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งควรใช้อย่างประหยัดจึงจะดีแล เกิดวันจันทร์ เป็นคนมีปัญญาและมีบุญกุศลเก่ามีบริวารมากมายและในภายหลังจะร่ำรวย เกิดวันอังคาร ต้องทำมาหากินเหนื่อยแต่หากขยันชีวิตจึงจะได้ดี เกิดวันพุธ ตกเรื่องการเอาตัวรอดและไม่ยอมคนหากคบกับผู้รู้เรื่องทุกอย่างจะได้ดี เกิดวันพฤหัส ชีวิตจะได้เป็นใหญ่และเป็นที่ยำเกรงของคนทั่วไป เกิดวันศุกร์ ตกเรื่องการพึ่งตนเองชีวิตจะได้ดีเพราะตนเอง เกิดวันเสาร์ตกเรื่องสุขภาพไม่ดีแต่ในเรื่องการงานดีและเป็นที่พึ่งของผู้อื่น